สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ สวัสดีเพื่อนๆครับที่ผ่านทางเข้ามารับชมในช่องทางของ DEER ETIHAD นะครับ วันนี้คุยก่อนเกมนะครับพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ 17 นะครับ ทัพเรือใบสีฟ้าของเราครับจะเปิดเอติฮัดสเตเดียมรับการมาเยือนของทางลีดยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งสถานการณ์ในตอนนี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราครับนำเป็นจ่าฝูงที่ 38 แต้มนะครับ ส่วนทางลีดยูไนเต็ดครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 15 ของตารางครับโดยมี 16 แต้มนะครับ นัดนี้จะต้องมาดวลกันนะครับ ก่อนจะไป preview กันครับมีผลประกบคู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คู่ไหนเจอกับคู่ไหนนะครับซิตี้เราจะเจอกับใครนะครับ เอาละครับหลังจากที่ได้จับฉลากประกบคู่ใหม่นะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ ก็ครั้งแรกก็มีการผิดพลาดของทางยูฟ่าไปนะครับ ก็ได้กลับมาจับใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ คราวนี้ครับก็ได้ทั้ง 16 ทีมนะครับได้จับคู่กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ จะมีทาง เรดบูลซัลซ์บวร์กครับเจอทางบาเยิร์นมิวนิกนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนครับเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับเบนฟิก้าครับเจอทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับเชลซีครับรอบ 2 ก็ยังจับไปเจอกับทางลิวเหมือนเดิมนะครับ แอตเลติโกมาดริดครับเจอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนี่บิ๊กแมตช์นะครับ บิยาเรอัลครับเจอกับทางยูเวนตุสนะครับอินเตอร์มิลานครับเจอกับทางหงแดงลิเวอร์พูลครับบิ๊กแมตช์อีกหนึ่งคู่ครับแล้วก็ซูเปอร์บิ๊กแมตช์ของรอบนี้ครับเป็นทางปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเจอกับทางเรอัลมาดริดนะครับโอ้ต้องบอกว่าทางปารีสนี่จับ 2 รอบนะครับก็เจอของหนักทั้ง 2 รอบเลยนะครับ สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับที่ได้มาเจอทาง Sporting Lisbon นะครับในรอบ 16 ทีม ซึ่งก่อนหน้านี้ครับซิตี้เราก็เคยเจอทาง ลิสบอนมาแล้วครับในช่วงปี 2012 นะครับก็จะเป็นในถ้วยยูโรปาลีกนะครับตอนนั้น ซึ่งการเจอกันในครั้งนั้นนะซึ่งเป็น ยูโรปาลีกรอบ 16 ทีมนะครับในปี 2012 นะครับซึ่งนัดแรกครับซิตี้เราก็บุกไปแพ้ที่โปรตุเกส 1-0 นะครับ แล้วก็นัดที่ 2 ครับซิตี้เราแม้ว่าจะกลับมาชนะทาง Sporting Lisbon 3-2 นะครับซึ่งในวันนั้นครับเซร์คิโอ อาเกโรกุนครับยิงคนเดียว 2 ประตูนะครับแล้วก็มีทางมาริโอบาโลเตลลี่ครับยิงจุดโทษได้ แต่ทาง Sporting Lisbon นะครับก็ยิง 2 ลูกครับซึ่งเป็นทำให้รวม ทั้ง 2 นัดนะครับเป็น Sporting ครับที่เขี่ยซิตี้ตกรอบไปด้วยกฎ away goal นะครับตอนนั้น ซึ่งต้องบอกว่านั่นคือการเจอกันในครั้งล่าสุดครับเมื่อ 9 ถึง 10 ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็การกลับมาเจอกันในครั้งนี้ครับซิตี้เราก็ ต้องบอกว่าเป็นต่อมากเลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือ ผลของการจับ ประกบคู่รอบ 16 ทีมนะครับ นัดแรกครับจะแข่งกันในวันที่ 15 16 22 23 กุมภาพันธ์นะครับ ส่วนนัดที่2ครับจะแข่งกันในวันที่ 8 9 15 16นะครับเดือนมีนาคมนะครับปีหน้านะครับ ส่วนซิตี้เราครับจะเป็นทีมเยือนก่อนนะครับ จะไปเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนที่โปรตุเกสนะครับ ก่อนที่จะกลับมาเล่นนัดที่ 2 ที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับ ตรงนี้ก็มารอลุ้นกันว่าซิตี้เราครับจะสามารถเอาชนะสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมได้หรือไม่นะครับ อันนี้ก็คือ ผลจับฉลากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับที่นำมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ เอาละครับคราวนี้กลับมาดูโปรแกรมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 17 ของฤดูกาลนะครับ ซึ่งแข่งในกลางสัปดาห์นะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็น 3 วันนะครับ อังคารพุธแล้วก็พฤหัสนะครับ คืนวันอังคารครับจะมีอยู่ 3 คู่นะครับเบรนท์ฟอร์ดครับเจอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ2นาฬิกา30 นาทีนะครับนอริชซิตี้เจอกับทางแอสตันวิลล่าครับ2นาฬิกา45 นาทีนะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายของวันอังคารเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราครับเจอกับทางลีดส์ยูไนเต็ดครับเวลา 3 นาฬิกานะครับ วันพุธที่ 15 นะครับมีอยู่ 3 คู่ครับตี 2ครึ่งพร้อมกันเลยนะครับไบรตันครับเจอกับทางวูฟแฮมตันนะครับคริสตัลพาเลซเจอกับทางเซาท์แฮมตันนะครับเบิร์นลี่ครับเจอกับทางวัตฟอร์ดนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายของวันพุธก็คือทางอาร์เซนอลครับเจอกับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับตี 3ส่วนวันพฤหัสที่ 16 นะครับ เลสเตอร์ซิตี้ครับเจอกับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับตี 2ครึ่งนะครับ เชลซีครับเจอกับทางเอเวอร์ตันครับตี 2:45 แล้วก็คู่สุดท้ายของกลางสัปดาห์นี้จะเป็นทางลิเวอร์พูลครับเจอกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับตี 3นะครับนี่ก็คือ 10 คู่ของกลางสัปดาห์นี้นะครับ มาดูที่ความพร้อมของทีมนะครับ ก็ตอนนี้ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับ ก็ มีนักเตะที่บาดเจ็บก็จะเป็นพวกเฟร์นันตอเรสเลียมดีแลบนะครับอีตรงนี้ก็ถือว่าห่างหายไปนานแล้วก็คงไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับ ส่วนตัวอื่นๆครับก็ที่ไม่สามารถลงเล่นในนัดนี้ได้ก็คือทางชัวกันเซโลนะครับตัวเก่งแบ็คขวาตัวเก่งของเราครับสะสมใบเหลืองครบ 5 ใบนะครับ ก็โดนแบนไป1นัดนะครับนัดนี้ก็ทางซินเชนโก้ก็น่าจะได้ประจำฝั่งซ้ายนะครับ ส่วนไคลวอลเกอร์ครับก็น่าจะได้กลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนทางลีดส์ยูไนเต็ดครับก็มีนักเตะบาดเจ็บเป็นหลายคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางโรดริโก้นะครับคาวินฟิลลิปนะครับแพทริกแบมฟอร์ดรวมถึงทางเลียมคูเปอร์ด้วยนะครับ ไอ้สี่คนนี้ครับไม่สามารถลงเล่นกับลีดส์ยูไนเต็ดได้แน่นอนนะครับในคืนวันอังคารนะครับ สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้กับทางลีดส์ยูไนเต็ดครับ head to head ที่เจอกันใน พรีเมียร์ลีกครับ 16 เกมที่ผ่านมานะครับ ถือว่าลีดส์ยูไนเต็ดทำผลงานได้ดีกว่าซิตี้เรานะครับ เพราะว่าลีดครับสามารถเก็บชัยชนะได้ถึง 7 นัดนะครับซิตี้ชนะ 4 นะครับ โดยที่เสมอกัน 5 นัดนะครับซิตี้ยิงได้แค่ 16 ลูกครับลีดยิง 22 ประตูนะครับ ส่วนผลงานที่เจอกันในฤดูกาลที่แล้วนะครับลีดยูไนเต็ดครับสามารถเปิดบ้านเสมอกับซิตี้ได้ 1-1 นะครับในช่วงต้นฤดูกาลของปีก่อนนะครับทางสเตอร์ลิงครับยิงให้ทีมขึ้นนำไปก่อนครับดูเหมือนว่าเกมในวันนั้นครับเหมือนจะ เข้าทางซิตี้เราแล้วครับแต่ ในช่วงต้นของครึ่งหลังครับทางโรดิโก้ครับกองหน้าตัวใหม่ของทางลีดยูไนเต็ดในฤดูกาลก่อนนะครับก็มาโหม่งตีเสมอให้กับทางลีดยูไนเต็ดแชร์แต้มซิตี้ไปได้นะครับส่วนนัดที่2ครับยิ่งกว่าเซอร์ไพรส์อีกนะครับเมื่อทางลีดยูไนเต็ดครับเหลือผู้เล่นเพียงแค่10คนครับเมื่อทางเลียมคูเปอร์ครับโดนใบแดงแต่ซิตี้นะครับก็ โดนนำไปก่อนด้วยซ้ำนะครับก่อนที่ทางฟรันตอเรสครับจะมาตีเสมอได้นะครับ แล้วก็ทางสจวตดาลาสนะครับซึ่งวันนั้นทำคนเดียว2ประตูนะครับมายิงลูก ประตูชัยนะครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับต้องบอกว่าวันนั้นกองหลังซิตี้ต้องบอกยวบมากเลยครับในช่วงนั้นนะครับ ซึ่งฤดูกาลก่อนครับทางลีดยูไนเต็ดก็ทำผลงานได้ดีกว่าเรานะครับชนะได้ชนะ1นะครับก็เสมอ1คราวนี้ครับมาดู line up 11 ตัวจริงกันบ้างครับว่าใครจะลงสนามกันบ้างนะครับ สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราครับเชื่อว่าวันนี้ครับทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับน่าจะมีการ rotation หลายตำแหน่งเหมือนกันนะครับระบบ 4-3-3 ครับประตูเอเดซอนนะครับแบ็คขวาคายวอลเกอร์ครับแบ็คซ้ายโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับลาป๊อกครับจับคู่กับทางดีอาร์นะครับเล่นเซนเตอร์นะครับ3มิดฟิลด์ครับเควินเดอบรอยครับน่าจะได้กลับมาเป็นตัวจริงนะครับโรดรีแล้วก็เบรนาโดซิลวานะครับ3ตัวรุกครับฟิลโฟเดนกาเบรียลเชซุสแล้วก็ริยาดมาเลสนะครับส่วนทางลีดยูไนเต็ดครับมาซิโรเบียซ่านะครับก็น่าจะมาในระบบ 4-4-1-1 นะครับ ผู้รักษาประตูนะครับอีรันเมอริเย่นะครับและคู่หัวเซนเตอร์จะเป็นลุคไอลิงคู่กับทางเดียโก้ยอเรนเต้นะครับ แบ็คขวาเป็นสจวตดอลลาร์นะครับนี่คือตัวแสบเมื่อฤดูกาลก่อนของเราเลยครับแบ็คซ้ายเป็นทางจูเนียร์ฟีโป้นะครับแล้วก็2มิดฟิลด์จะเป็นทางอาดัมฟอร์ชอนะครับคู่กับทางจิมมี่แซคเคนตันครับดาวรุ่งอีกตัวหนึ่งนะครับส่วนปีกขวาจะเป็นทางลาฟินยาครับปีกซ้ายเป็นทางเดนิเอลเจมส์นะครับที่ย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ หน้าต่ำเป็นทางเทเลอร์โรเบิร์ตนะครับแล้วก็หน้าเป้าของพวกเขาจะเป็นทางโจเกลฮาร์ตนะครับนี่คือ11ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทางลีดยูไนเต็ดนะครับ แม้ว่าในฤดูกาลนี้ครับทางลีดยูไนเต็ดครับก็ผลงานอาจจะไม่ได้ดีเหมือนเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับตอนนี้อยู่ในอันดับที่15ของตารางนะครับปีก่อนนะครับลีดก็ถือว่าเป็นทีมที่เกาะกลุ่มใน top 10 ได้ตลอดนะครับแล้วก็สามารถจบ ใน top 10 ได้นะครับก็ผลงานถือว่าปีก่อนถือว่าดีมากนะครับกลับกันครับมาปีนี้พวกเขาก็ต้องดิ้นรนนะครับตอนนี้มีแค่16แต้มนะครับลูกทีมของทางมาเซโลเบียซ่าก็ต้องดิ้นรนกันหน่อยแล้วนะครับในจังหวะนี้นะครับ แน่นอนว่าซิตี้เราเจอทางลีดยูไนเต็ดครับแม้ว่าผลงานเขาจะไม่ดีก็ซิตี้เราก็ ไม่ควรประมาทนะครับเพราะว่าทางลีดยูไนเต็ดเรารู้อยู่แล้วว่า วิธีการเล่นของทางมาเซโล เบียซ่านะครับ สามารถสั่งการลูกทีมแบบเข้าจู่โจม pressing ไล่ใส่ทางซิตี้ได้ตลอดเวลาครับพวกเขาถือว่าเป็นทีมที่พลังหนุ่มแล้วก็มีแรงในการ เล่นงานนักเตะของเรานะครับส่วนซิตี้เรานะครับก็ถือว่าชื่นชอบ ในเรื่องของ เกม การ pressing เข้าใส่ทีมเรานะครับแต่ ก็จะมีบางครั้งครับที่ซิตี้เราก็มักจะเสียประตูในจังหวะการโดนโต้กลับอะไรอย่างนี้ครับก็ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับ ลูกทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลานะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าซิตี้ของเราครับจะใช้ความได้เปรียบในการลงสนามก่อนครับด้วยการคว้า3แต้มเหนือทางลีดส์ยูไนเต็ดได้หรือไม่นะครับเพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูงต่อไปนะครับ อันนี้ครับนี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม DEER ETIHAD นะครับสวัสดีครับ